เราต้องเข้าใจก่อนว่า องค์กรของ MEA เนี่ยเราอยู่เพื่อใคร คือเราอยู่เพื่อเพื่อเมือง สามจังหวัดเซิร์ฟ ระบบไฟฟ้าให้เข้ากับความต้องการของคนเมือง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับผมว่าคน MEA ลืมไปแล้วว่านี่คือ หน่วยงานของรัฐ อุตสาหกรรมไฟฟ้ามีการแข่งขัน คุณไม่ได้แข่งกับบริษัทเอกชน คุณก็ต้องแข่งกับความคาดหวังของผู้ใช้ไฟ MEA เนี่ยก่อตั้งมากว่า หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ ในยุคแรกๆ เราก็เพียงแต่ว่าทำยังไงที่จะจ่ายไฟให้กับพี่น้องประชาชนใน สาม จังหวัด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และก็สมุทรปราการให้เพียงพอนะครับ พอหลุดจากโหมดเพียงพอแล้วเนี่ยทำยังไงให้มีระบบไฟฟ้ามั่นคง มีความแข็งแรงของตัวระบบ นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเราเข้าโหมดที่เป็น Smart System มีการเอา อุปกรณ์ที่เป็นดิจิตอลมาใช้ เรื่องบริการก็เช่นกัน สอง เรื่องเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยจะมีวิวัฒนาการในการพัฒนาของ MEA มาโดยตลอด เรามีวิสัยทัศน์ว่าเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร MEA กำหนดทิศทาง วางระบบมาตั้งแต่ต้น เจนสู่เจนรุ่นสู่รุ่นนะฮะ ผม ไม่อยากเรียกว่าเราโมเดิร์นที่สุดนะ แต่ผมมั่นใจว่าทั้งระบบทั้งบริการของเราเนี่ยมีการยกระดับขึ้นทุกปีทุกปีตามวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ด้วยความที่เราเป็นสังคมช่าง เราเป็นสังคมทางด้าน เอ่อ ทางด้านเทคนิคอะระบบคิดภายในองค์กรเนี่ยมันจะเป็นการคิดที่มีระบบนะครับ เราก็มีเป้าหมายว่าหนึ่งเราจะเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ โอกาสในการทำธุรกิจ เสร็จแล้วก็มาดูในเรื่องของระบบนิเวศ และทุกๆมิติจะถูกนำด้วยดิจิทัล นะครับ ยุทธศาสตร์ของ MEA ก็จะวางว่าในช่วงท้ายสุดเนี่ยเราวางยาวไป สองพันห้าร้อยแปดสิบ เราจะเป็นองค์กรที่ ยั่งยืน นะครับ การที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะฮะ ด้าน ด้านที่สี่แล้วก็คือ implement ต้องมีทิศทางที่ชัดเจน พนักงานทุกคนต้องไปในทิศทางเดียวกัน มีทิศทางให้วิ่งอยู่ สาม เลน You go smart You go digital นะครับ You go green เราจะเป็น fully digital service นะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับดิจิทัลก็คือ อย่า อย่า อย่าปล่อยใครไว้ ไว้ข้างหลังที่เขายังไม่เป็นดิจิทัลนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ การพัฒนาแนวทางของ ของ MEA ถือว่าเป็น Key Success Factor เราไม่ได้อยู่คนเดียว MEA ตัวเล็กมากเลยนะครับ เวลาที่เราไปเทียบกับหลายๆคนที่อยู่ในเมืองนี้ เพราะความสำเร็จ ของโครงการต่างๆของ MEA เนี่ย จะต้องเกิดจากความร่วมมือนะครับ สายใต้ดินที่ชัดเจนที่สุดนะครับ เรามีหลายปาร์ตี้มาก เรามี stakeholder ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับโครงการนะฮะ เราทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วฮะ รางวัลที่ได้เป็นส่วนของ ซี อี โอ นะสองรางวัลนะฮะก็คือ พัฒนาองค์กรและก็พัฒนาสังคมและประเทศชาติ อีกรางวัลนึงคือเป็น top brand เป็นเรื่องขององค์กร จากพี่ๆสมาคมสื่อมวลชนนักข่าวเราได้รางวัลเราภูมิใจแน่ๆ แต่สิ่งที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือรางวัลเนี่ยเป็นเครื่องยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เรามาเนี่ยมันถูกต้องมันถึงมีคนเห็น เนื่องจากเราเราเกิดมาตั้ง หกสิบห้า ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะถูกหล่อหลอมมานะครับด้วยด้วยกระบวนการทำงานด้วยพฤติกรรมของผู้ใช้ไฟเราก็มีวัฒนธรรมที่เราเรียกว่า change นะครับ Customer นี่มาตัวแรกเพราะว่าจะเซิร์ฟลูกค้าให้ได้ตามความต้องการทั้ง ทั้งหมด สี่ ล้านกว่าราย เรื่องของการ harmonize ต้องเป็นทีมอะนะครับตัว agility นั่นคือส่วนหนึ่งที่เราเอาดิจิตอลมาใช้ทางด้าน physical มันคือนวัตกรรม ถ้า องค์กรเราไม่มีนวัตกรรม มันจะทำให้เหมือนคนอื่น ตัว Good Governance ต้องสามารถตรวจสอบระบบการทำงานของ MEA ได้ สุดท้ายคือ Efficiency เราก็ต้องมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ผมว่าคน MEA ลืมไปแล้วว่านี่คือ หน่วยงานของรัฐ เพราะเราต้องแข่ง อุตสาหกรรมไฟฟ้ามีการแข่งขัน คุณไม่ได้แข่งกับบริษัทเอกชน คุณก็ต้องแข่งกับความคาดหวังของผู้ใช้ไฟ เรื่องวัฒนธรรมองค์กรสำคัญเสียยิ่งกว่ายุทธศาสตร์ ผมว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดจากเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าขององค์กรนะ เราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าขององค์กรต่อเมื่อเราได้ทำงาน เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความสำคัญในองค์กรเนี่ย ผมคิดว่าแต่ละองค์กรก็มีบริบทของตัวเองนะครับสำหรับการไฟฟ้านครหลวงเราไม่คิดว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จ แต่เราคิดว่าเราจะก้าวให้มันดีขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับโดยเอาความต้องการของเมืองเป็นเป็นที่ตั้ง นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะไปบอกว่าเราเป็นตัวอย่างของของใครเนี่ยนะฮะเราพูดไม่เต็มปาก แต่ว่าในเรื่องของวิธีการดำเนินงานเราเอา outcome มาวาง เมืองต้องการอะไรระบบไฟฟ้าต้องเป็นยังไง นะครับไม่ใช่ใส่เทคโนโลยีโน่นนี่นั่นไปเลยเขาอยากให้ไฟไม่ดับเขาอยากให้ไฟไม่ตกเขาอยากให้บริการดีแต่ตอนนี้เราจับ outcome ของเจ้า Smart System เนี่ยมาเป็นเป้าหมายในการวาง ยุทธศาสตร์ขององค์กร นี่คือหัวใจหลักในการปรับเปลี่ยนองค์กรอยู่ในขณะนี้นะครับ